โส พุทธ ธัมมาสังฆาปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มา
นานมาแล้ว หลวงตาปลูกต้นบุญไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งกรรมมารุมเรา บุญคอยเป็นร่มเงา ท่านทำเพื่อพวกเรา ทุกๆคน ท่านใช้ความเมตตา รดต้นบุญ ให้ปริดอกออกไป และผล ให้เราทุกๆคน เติบโตใต้ร่มเงาโพธิญาณ จากวันนี้ อีกหมื่นปี บารมีที่ท่านสร้าง ต้องเต็มจนพบพระนิพพาน ที่ยิ่งใหญ่ สืบสานและปฏิบัติตาม รอยธรรมที่ท่านตั้งใจ ให้เราภาวนาไปให้เราบำเพ็ญไปตลอดกาล จนวันนี้ ภายใต้ร่มเงา ของหลวงตา ให้ลูกได้อยู่ได้คอยอาศัย แผ่นดินทำกว้างใหญ่ แต่เหมือนว่าเมตตาท่านมากกว่า ลูกทุกคนตรงนี้ยังอยู่ และจะอยู่เพื่อภาวนา จะรวมใจเพื่อมา สวดจักรพรรดิไปจนนิพพาน จากวันนี้ อีกหมื่นปี บารมีที่ท่านสร้าง ต้องเต็มจนพบพระนิพพาน ที่ยิ่งใหญ่ สืบสานและปฏิบัติตามรอยธรรมที่ท่านตั้งใจ สวดไตรสรณคมให้ตนบุญหลวงตายิ่งงดงาม สืบสานและปฏิบัติตามรอยธรรมที่ท่านตั้งใจ สวดไตรสรณ คมให้ตนบุญหลวงตายิ่งงดงาม สวดไตรสรณ คมให้ตนบุญหลวงตา ยิ่งงดงาม มองแววตาทุกคน เปี่ยมสุขล้นละคนสุขสันต์ ยิ้มแย้มเข้าใจกันเราเป็นลูกหลานพุทธพรหมปัญโย ดวงฤทัยทุกดวงมอบความรักและความศรัทธา หลวงตามา วิริยธโร ใต้ร่มพระโพธิญาณสวดจักรพรรดิและบันทึกบุญ ขอเทพไทยเทวาพรหมทั่วแดนฟ้าทุกภพทุกภูมิ มีแต่บุญให้กันมอบความรักและความเมตตาไตรโลกามาร่วมโมทนา สวดจักรพรรดิทุกวัน ภาวนาไตรสรณคมขอหลวงปู่หลวงตา สัพเพ สวดจักรพรรดิทุกวัน ประสานบุญไว้ด้วยกัน มาร่วมใจบันทึกบุญ อันคนเราทุกคน ต่างเกิดมาควรพาพึ่งกัน สวดจักรพรรดิทุกวันชีวิตสดใส จงมารวมพลัง ร่วมสร้างสรรค์จันโลงหรือไทย สัพเพครอบวิมานไปมุ่งสู่จุดหมายคือโพธิญาณสวดจักรพรรดิทุกวัน ภาวนาไตรสรณคมขอหลวงปู่หลวงตา สัพเพ สวดจักรพรรดิทุกวัน ประสานบุญไว้ด้วยกัน มาร่วมใจบันทึกบุญ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะรัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนระโสยถามณิโชติระโสยถา วิวันชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีเรสเนจังวุธาปัจจายโน จัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง พาลังรัตนันตยานุภาเวนรัตนันตยเตชะสาโทคโรคพยาเวราโสกาสาจุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตชยเสทิทานังลาภังโสเทียภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุเทียจยสวาสตวาสาจะอายุจะเชวเสเทภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิ ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ ภาเวนัสทธาโสทิภาวันตุเต เอวังโหตุ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตัง อภิวาเทมิ สุวาคา โตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ขอร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับทุกๆท่านด้วยนะครับที่ร่วมโอนปัจจัยมาถวายภัตตาหารเช้าในทุกๆวันนะครับ และก็ขอร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่ร่วมนำอาหารมาถวายภัตตาหารเช้าในทุกๆวันนะครับ ท่านใดที่อยากร่วมบุญลงทาน ร่วมบุญถวายภัตตาหารเช้าร่วมบุญสร้างหลวงปู่ บูชาวัตถุมงคล สอบถามรายละเอียดต่างๆสามารถติดต่อได้ที่ไลน์ยางงามได้เลยนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ทราบไลน์ยางงามนะครับกดปุ่มจองเลยบนเพจ Facebook หรือดูบนหน้าจอ YouTube และ Facebook ได้เลยนะครับก็ขอประกาศแจ้งให้ทุกๆท่านทราบนะครับ ท่านใดที่จะเข้ามาปฏิบัติค้างคืนที่สถานธรรมยางงามนะครับรบกวนนำใบรับรองแพทย์เข้ามาด้วยนะครับเพื่อใช้ในการเข้าพักนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับท่านใดที่จะเข้ามาปฏิบัติธรรมในช่วงนี้นะครับและค้างคืนที่สถานธรรมยางงามนะครับ รบกวนนำใบรับรองแพทย์เข้ามาด้วยนะครับเพื่อใช้ในการลงทะเบียนเข้าพักนะครับก็ขอร่วมอนุโมทนาสาธุ กับทุกๆท่านด้วยนะครับสา ธุ